ข้าวแปลงนี้ตัดผ่านไปเก้าวันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับที่เห็นก็คือ ข้าวเนี่ยเริ่มใบงอและก็โค้งแล้วนะครับ แต่ละต้นเนี่ยเริ่มแผ่ใบออกมา หนึ่งถึงสอง แล้วนะครับ แล้วก็ใบข้าวไม่ชี้ตรงเหมือนออกมาใหม่ๆแล้ว ก็เริ่มเป็นใบงอแล้วก็โค้งแล้วนะครับ ความสมบูรณ์นะครับในตอนนี้ดูลักษณะก็คือ ข้าวมันได้กินปุ๋ย แล้วก็การขังน้ำต้องพร้อมนะครับ ระดับการขังน้ำก็ที่เห็นนะครับ ก็คือท่วมแผลที่เราตัดแล้วก็ไล่ระดับขึ้นเรื่อยๆนี่ครับ ไล่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขังให้มัน สูงขึ้น จนถึงขนาดที่สุดนะครับ ก็ติดตามกันดูต่อไปนะครับ เก้าวันแล้วนะครับ